มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
sixty Ace and Ace Pro. Capture action smarter.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โซนนี่บูธของการปรับแต่งรถบ้านนะครับ หลายคนกำลังสนใจแล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ได้เห็นหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ศึกษานะครับ เราก็เลยขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่นะครับ มาให้คำแนะนำกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเค มาลุยเลยดีกว่านะ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอเค แบรนด์นี้เรียกว่าอะไรครับผม
อ่าบริษัทเราค่ะ ชื่อบริษัท เอ็ม เอช ซี Thailand ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้องใหม่ล่าสุดของแบรนด์เรา
อ่า ครับผม
ก็คือเป็นรถมอเตอร์โฮมรุ่น CRATOS ที่ผลิตบนรถ
อืม CRATOS
Ford Ranger S เอ่อ Ford Ranger Stormtrak ค่ะ
อ๋อ ก็คือเราอาจจะเห็นปกติเนี่ยจะเป็นมอเตอร์โฮมสองประตูนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยมาติดตั้งในสี่ประตูเผื่อบางคนอยากจะแบบไปเยอะกว่านี้นั่งได้แบบสบายๆกว่านี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคไปเราพามาดู detail กันว่าเจ้า CRATOS เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ตอนแรกเดี๋ยวผมเห็นนึกว่าลาทอส
อ๋อค่ะซอโอเคค่ะ
<laughs> ไม่เห็นตัวทีโอเค ได้ครับผม
ก็คือว่าตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็น
อืม
Ford บริษัทเราอ่ะจะเป็นบริษัทแบรนด์เดียวที่ผลิตบนรถ Ford ค่ะ
อ่า
ส่วนตัวเนี้ยค่ะมันเป็นรุ่น Stormtrak ซึ่งถ้าหลายๆคนที่เล่นรถกระบะ Stormtrak อยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่ามันมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายซึ่งรถคันเนี้ยค่ะมันไม่ได้ถูกตัดออกสักฟีเจอร์หนึ่งเลย
ครับผม ใช่
ทั้งหมดยังสามารถทำงานได้ปกติ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นตัว blind spot
อืม
เซนเซอร์ หก จุด
ครับ
กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือว่า Adaptive Cruise Control ก็ยังสามารถทำงานได้ปกติ
อ๋อ
แล้วก็ระบบอื่น ๆ ที่มันมากับตัวรถก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมค่ะ
อืม อ๋อก็ พูดง่ายๆทุกอย่างยังคงเป็นของรถอันเดิมอยู่
ใช่
เพราะว่าบางบางแบรนด์เนี่ยอาจจะมีการแบบขยับตัวเอ่อกระจกข้างออกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องใช้เอ่อกล้องหรือ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
customize ของทางบริษัทนั้นๆ แต่อันเนี้ยก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นั่นเอง
ใช่ค่ะ แบบเดิมเพราะว่าบริษัทเราค่ะทำงานร่วมกับทีมเจ้าหน้าที่
อืม
Engineering Ford ก็คือ
ว้าว
มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาในการผลิตรถในการผลิตรถทุกรุ่นที่เป็นของ
อืม ครับ
Ford เพราะว่าเพราะว่าเราอ่ะต้องการเรามีความรู้สึกว่าลูกค้าเสียเงินในตัว
โอ้โฮ อืม
Stormtrak แล้ว
ครับ
มันซึ่งทุกคนรู้ดีว่า Stormtrak ราคามันค่อนข้างสูงแน่นอน
อาครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยคิดว่าเราควรคงฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของตัว
อืม
Stormtrak อะไว้ให้เหมือนเดิมเพื่อลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์อันนั้นด้วยค่ะ
อ๋อ อา เพราะว่าบางคนก็อาจจะกลัวว่า เฮ้ย เพราะอาถ้าไป adapt กับอันอื่นเดี๋ยวกลัวมั่นจะมีปัญหา
ใช ใช่ถูกต้องค่ะ
อา
ของเราก็อย่างกล้องมองข้างก็ยังใช้ได้ปกติ
นี่
ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ
นี่ก็ไฟ Welcome Light ก็มีของ Ford แล้วก็กล้องของ Ford อา
ใช่ ทุกทุกอย่างยังเปิดปกติ
โอ้โฮแต่นี่
ตัวข้างหลังมันมีตัว blind spot เหมือนเดิม
อืม โอเค ได้ครับ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงเนี้ยน่าจะเป็นการ wrap ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นของ Ford เลย
Ford เลย Stormtrak เป็นสีเป็นสีนี้เลยค่ะ
อ๋อ ของ Ford เลย โอเค ได้ครับ แล้วก็เนี่ย Bi-Turbo อะไรของเขานะครับโลโก้ Stormtrak ยังมีเหมือนเดิม
Bi-Turbo Stormtrak เหมือนเดิม ใช่ค่ะ
ยางก็น่าจะเป็นเหมือนเดิม
จริงๆอะยางอะมันต้องเปลี่ยนใหม่
อืม
แต่ว่ายังสามารถใช้แม็กอลลอยเหมือนเดิมได้ปกติอะถ้าลูกค้าซื้ออะค่ะ
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นแม็ก Stormtrak ที่มันเป็นคลิปสีแดง
อืมๆ
แต่ว่าอันเนี้ยเราแต่งเพิ่มเป็นแม็ก
อืมๆ
Raptor แทน
อ๋อ โอ้ ให้ให้มันดูลุยขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆอะค่ะ
อืม
ถ้าเราเป็นแม็กเราเป็นแม็กเดิมแต่ล้ออะค่ะจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
บี เอฟ Goodrich
อืม
เพื่อให้เหมาะกับสมรรถนะของการเดินทางของตัวรถ
ครับ
แล้วก็การรองรับน้ำหนักของตัวรถที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อืม อ๋อ เนี่ยพวกบันไดข้างรถ keyless ก็ยังมีเหมือนเดิมตามปกติเลยนะครับ
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
แล้วเจ้าตัวชุดทางด้านหลังเนี่ย น้ำหนักเขาเยอะไหมครับ
ตอนเนี้ยมันตกอยู่ประมาณ แปดร้อย โลค่ะ
แปดร้อย โล ก็ยังไม่ถึงหนึ่งตันเนาะอ่าโอเค
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าหมายถึงว่า แปดร้อย โลอะยังไม่ได้รวมน้ำหนักบรรทุกคนแล้วก็น้ำหนักของน้ำที่เราเติมเข้าไปค่ะ
อืม อ่า อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆเป็นเอ่อน้ำหนักปกติยังไม่รวม capacity อื่นๆที่ใส่เข้ามา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อย่างตัว body ของเราอะค่ะ จะมีความพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆของเราก็คือเป็นโมลไฟเบอร์กลาสหล่อขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียว
อ
แล้วตัวเนี้ยืค่ะ
ม
เราใช้การทำแบบว่าขบวนการเดียวกันกับการทำเรือยอชต์ก็คือใช้การวิธีการพ่น gel coat
อืม
gel coat ก็คือการพ่นลงไปให้ให้สีกับตัวไฟเบอร์กลาสเป็นชิ้นเดียวกัน
อ๋อ คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดูจาก detail ของแบบมาดูใกล้ๆอย่างนี้เลยนะ จะเห็นว่ามันโคตรเนียนเลยนะ เนียนมาก
มันมันจะเงามากต่อ่
ใช
ให้พี่ใช้รถคันเนี้ยไปอีกสิบปีแล้วพี่รู้สึกว่าอุ้ยมันมีคราบแบบว่ารถสีขาวอ่ะมันจะมีคราบมัน
อืม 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 ครับ ออกเหลืองในอนาคตอ่า
อ่าออกเหลืองออกมีคราบแบบว่าเหมือนไข่ที่มันเป็นดำๆออกมา
อืมอืม ครับ
พี่เอากลับมาที่บริษัท
อืม
ให้บริษัทขัดสีให้ใหม่มันก็จะออกมามันก็จะกลับมาเป็นสภาพเนี่ยเหมือนเดิม
ครับ ว้าว เพราะว่าด้วยกรรมวิธีของเรืออาจจะมากกว่าปกติอยู่แล้วแล้วพอมาอยู่บนรถก็ยิ่งทนกว่าเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า เนี่ยเพื่อนๆดูพวกซิลิโคนที่เขายาเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับ แล้วมันดูสวยอ่ะ มันดูแบบเนียนกับตัวรถไปเลยเหมือนแบบเป็นชิ้นเดียวกัน
ใช่ค่ะอย่างหลาย
นะฮะ
ๆ คนอาจจะสงสัยว่า
อืม
อุ๊ย รถประกอบแล้วแบบยาซิลิโคนอย่างเดียวหรือเปล่าคือจริง
อ่า ครับ
ๆอ่ะข้างในเรามีขบวนการผลิตของเราอยู่
อืม
อันนี้แค่ปิดรอยต่อของระหว่างการเชื่อมระหว่างตัว
อ๋อ
body เข้ากับตัวรถเฉยๆ
ครับ ครับผม
ไม่ได้เอา body มาวางปุ๊บแล้วก็แค่นี้นะ
<laughs> มีขั้นตอนที่ที่ลึกกว่าเดิมนั่นเองครับผม
อ่าใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
โอเคมาดู detail
อันนี้เป็นช่องเติมน้ำมันหมายความว่าพี่อยู่ปั๊ม
ครับ ก็ปกตินั่นแหละ
ปลดล็อกรถปกติก็เด็กปั๊มสามารถเติมน้ำมันให้พี่ได้เลย
อืม อ่า
เพราะว่าแบบบางทีอาจจะต้องเป็นไขกุญแจอาจจะอย่างถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของเราที่เป็นสองประตูอะ
อืมอืมอืม นะครับ
อันนั้นเป็นไขกุญแจอยู่เนื่องจากว่ามันเป็นระบบของรถมาจากเดิมค่ะ
อืม อ่านี่
ส่วนอันนี้จะเป็นช่องเติมน้ำใช้ก็คือไขกุญแจ
ครับ
แล้วเราก็เปิดเติมน้ำเข้าไป
อ๋อ ครับผม
ถ้าน้ำมันเต็มหรือว่าน้ำมันเต็มถังแล้วอ่ะ
อ่า ครับ
เราสามารถดูจากเซ็นเซอร์บนรถได้
อ๋อ
หรือว่าถ้าไม่ดูจากเซ็นเซอร์ มันจะมีช่องน้ำล้นก็คือน้ำมันจะย้อนออกมางั้นก็แสดงว่ามันเต็มแล้ว
ครับผม อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะ
เนี่ย อ่า เราผมให้ดูล้อแม็กนิดนึง โคตรเดือดนะครับ ทำให้ตัวรถมันยิ่งดูดุขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็พวกดีทง detail อ่ะ แล้วถามนิดนึงว่าช่วงล่างเนี่ยมีการปรับแต่งเพิ่มเติมไหม
ช่วงล่างอะค่ะ มีการปรับแต่งอย่างเราอะเรียกง่ายๆว่าเราอะปรับแต่งช่วงล่างให้มันเหมาะสมกับสมรรถนะรถมากขึ้น เราใส่
อ๋อ
monotube ค่ะ upside down สามารถปรับได้ทั้งทั้งหมด
อ๋อ
แปด ระดับ
อ๋อ
หมายถึงว่าเราอ่ะมีค่า
อ
standard ให้กับลูกค้า
อืม ๆ ครับ
แต่ถ้าลูกค้าขับแล้วลูกค้ารู้สึกว่าอุ้ยมันแข็งไปพี่อยากได้นิ่มกว่านี้พี่ก็มาปรับเราได้เลย
อา ปรับได้
หรือว่ามันนิ่มไปอยากแข็งกว่านี้ปรับได้เลยแต่ด้านหลังอะค่ะ
อือ ๆ ๆ
เรามีการเสริมแหนบเข้าไปอีกเพื่อให้มันยกสูงขึ้น
อืม อา
ใช่เพื่อให้มันรองรับน้ำหนักของตัวบ้านได้ดีขึ้น
อ๋อ โอเค นี่ก็มีตัวนี้ม่านไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้เป็น manual ค่ะ
อ๋อ Manual จะมีกลไกอยู่ตรงนั้น
แบรนด์เราทุกอย่างจะค่อนข้างไปทาง manual เพราะว่าเรามองว่าถ้าวันหนึ่งลูกค้าไปใช้งานตามแบบ
อืม อืม
campsite แล้วมันมีปัญหาระบบไฟฟ้าเวลาเก็บอะมันจะค่อนข้างลำบาก
อืม อ๋อ
ถ้าเป็น manual ยังไงมันก็อยู่ที่จังหวะมือเราแล้วมันไม่มีทางเสีย
อา ๆ ๆ อา อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้าง
ใช่
work นะ แล้วก็นี่พวกบานกระจกซีลเซิล แล้วก็ไฟด้านข้างแอล
ใช่ไฟด้านข้าง
อี ดี
กระจกอะค่ะ
นะครับ
กระจกรถ motorhome อะมันจะมีความพิเศษของมันคือว่า
อืม ครับ
มันจะเป็นอะคริลิกสองชั้น
อ๋อ
จะไม่เกิดความฝ้ามัวอะไรอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกระจกรถ
อา
กระจกรถอะพออากาศข้างนอกมันเย็นหรือมันร้อน
เย็นอา
แล้วข้างในมันเย็นหรือมันร้อนมันจะเกิดเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะ
ๆ ครับ อืม
ตัวเนี้ยมันจะไม่มีปัญหา
อ๋อ
เป็นอะคริลิกสองชั้น
น่าจะเก็บเสียงได้ดี พอสมควรนะ <chuckles> อา
เก็บเสียง เก็บเสียงได้ดีด้วยค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนอกรถค่ะ
โอเค อ๋อ มี โอ้ ยู เอส บี มี Power Outlet นะครับ
ใช่ มีหมดเลยค่ะ
อืม รองรับ อ่า ร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า ร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับโอเค
ใช่ค่ะก็อันนี้สำหรับคนที่ออกมา camping ข้างนอก อาจจะทำกับข้าวข้างรถ
อืม ครับ
อ่า ก็สามารถเสียบไฟ
อือ ๆ
ดึงจากตัวแบตเตอรี่ลิเธียมของรถเราได้เลย
อ๋อ เออ ตัวแบตเตอรี่มีขนาดเท่าไรครับตัวนี้?
ของเรา สิบห้า กิโลวัตต์ สามร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ค่ะ
อ๋อ ก็ใช้ได้ มี มีค่ากำหนดไหมว่าใช้ได้ประมาณ
เป็นอย่างน้อย
อืม
สิบ ชั่วโมง
อืม
ใช่ค่ะ
สิบ ชั่วโมง แล้วขั้นตอนการชาร์จมันต้องยังไงบ้างครับ?
อ่า การชาร์จของรถเรานะคะ
อืม
ถ้าลูกค้าเลือกแบบ full option ในการเสียบสายชาร์จ
อืม ครับ
มีทั้งหมด สี่ input
อืม
input แรกก็คือไดชาร์จรถที่มาจากตัวรถอยู่แล้ว
อืม อือ ๆ
อย่างหลายๆคนรู้กันดีว่า Ford อะไดชาร์จมันใหญ่กว่าปกติค่ะ
ครับ
อันเนี้ยมันก็สามารถชาร์จได้
อืม
เวลารถวิ่งก็ไดชาร์จเลี้ยงแบตเตอรี่เขาเขาเขาเลี้ยงของเขาเต็มแล้วเขาก็มาเผื่อเพื่อนเขาข้างหลังให้
มันก็จะเลี้ยงของมัน อา อา
สองมาจากการเสียบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ที่ก่อนออกเดินทางแล้วพี่ต้องเสียบปลั๊กไฟเพื่อให้แบตเตอรี่มันเต็ม
อ๋อ อืม
อันที่สามอันนี้จะเป็น option โซลาร์เซลล์
อ๋อ
โซลาร์เซลล์อะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์
อืม
มันไม่ได้หมายความว่ามันสามารถเปิดไฟใช้งานได้แต่มันคือการเลี้ยงสมดุลของแบตให้มันอยู่ได้นานขึ้น
อืม ก็คือค่อย ๆ เลี้ยงไปเรื่อย
ใช
ๆ แล้วยิ่ง่เจอแดดบ้านเราด้วยอา
ใช่อะสมมติว่าง่ายๆ พี่เดินทาง
ครับ
จากกรุงเทพไปเที่ยวเขาใหญ่
อืม อือ ๆ
สองชั่วโมงสามชั่วโมง ไดชาร์จรถทำงานโซลาร์เซลล์บวกรวมกันเข้าไปอีก
ครับ
ครั้งหนึ่งอะมันจะเข้าอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าถ้าเราไม่ได้เปิดระบบการใช้งานบ้านด้านหลังเลย
อืม ครับ
ก็เท่ากับว่าแบตมันจะเลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
อ๋อ โอเค
แล้วก็ส่วนที่สี่จะเป็นแบบ special ของแบรนด์เราเลย
ครับ
ก็เป็น เอ ซี Fast Charge
โอ้
หมายความว่าเป็น อี วี พี่สามารถเสียบชาร์จกับ อี วี Station ได้ คือในกรณีเนี้ยเราจะแนะนำให้ใช้เป็น Emergency Case อย่างเดียว หมายถึงว่า
อ๋อ
ความกังวลของลูกค้าแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะคำว่าแบตจะหมดอ่ะ
ครับ อา
บางคน สี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอกแบตจะหมดละ บางคนเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์อุ้ยมันไปได้ต่ออีกนะ
อาๆ
อันเนี้ยเรามาสร้างมาให้เพื่อลูกค้ากลุ่มที่แบบเป็นเป็นโรคกังวลใจ
ๆ อ๋อ แล้ว แล้วมันเข้ากี่กิโลวัตต์อะครับ?
เข้าครั้งหนึ่งหนึ่งชั่วโมง สี่ กิโลวัตต์ค่ะ
อ๋อ หนึ่ง
ก็เท่ากับว่าจากถ้าเสียบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ยี่สิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะแปดชั่วโมงเต็ม
อืม อืม อา
อันนี้ก็กลายเป็นสี่ชั่วโมงเต็ม แต่แบบตาม
อืม
อี วี Station อ่ะเขาก็ให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมคะ
อือ ๆ ๆ
สมมติว่าในรถมีแบตอยู่ละประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เสียบชาร์จอีก มันก็ได้ประมาณอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าอีกคืนนั้นน่ะพี่ก็จะมีแบตใช้อีกประมาณ
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าพี่สามารถอยู่ต่อได้อีกคืนนึง
อ๋อ เขาก็พยายามคำนวณเผื่อ
ใช่
ไว้ อะไรอย่างงี้เนาะ
เราอ่ะพยายามทำเผื่อเพราะเรารู้สึกว่าคนไทยเป็นโรคกังวลเรื่องระบบไฟ
<laughs> เข้าใจเลย อ้าว แล้วถ้าสมมุติว่าเขาอยากได้เป็น Full Option ที่มันมี เอ ซี ด้วย แล้วเขาอยากได้โซลาร์เซลล์ด้วย สามารถทำได้ไหมครับ?
สามารถทำได้ค่ะ ก็คืออันเนี้ยเราอะวางแบบมาให้แล้วว่ามันเป็น
อืม
full option
อืม
แต่บางคนอาจจะมองว่า อุ๊ย ฉันไม่ได้ต้องการขนาดนั้นหมายถึงว่าแบตเตอรี่กับไดชาร์จ
อืม ครับ
การเสียไฟบ้านไปละเต็มกับไดชาร์จรถที่มันเลี้ยงมันพอต่อการใช้งาน
อืม ครับ
ก็ไม่ต้องใช้
อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้ครับ มาเราพามาดู อะ เนี่ยเห็นว่าชุด Blind Spot ทางด้านหลังก็ยังอยู่ไฟท้ายคือชิ้นเดิมเลยนะ
เนี่ยไฟท้ายเหมือนเดิม ใช่ค่ะ
ว้าว
เนี่ย blind spot ยังทำงานเหมือนเดิม ตำแหน่งไฟท้ายเราอยู่ตำแหน่งเดิมกับตำแหน่งเดียวกับกระบะท้ายของ
อืม
Stormtrak
อ๋อ
เพื่อให้ระยะมันไม่ผิดเพี้ยนกันมาก
อืม ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ มัน แต่มันเนียนมากเลยนะเพื่อน
ใช่ค่ะ
ๆ ดูดิ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่หนูบอกว่าไบเอ่อเซนเซอร์หกจุดยังอยู่เหมือนเดิม
อา อืม ยังอยู่ตรงชุด อ่าบันไดหลังเหมือนเดิมนะครับ
ใช่มันก็เป็นจังหวะเดียวกับกระบะท้ายเหมือนกันค่ะ
อืม ครับผม
ถัดมา
อา
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายของเป็นโลโก้ท้ายของ Ford ที่อยู่กระบะหลัง
<chuckles> ยังยกมาเลยนะ <laughs> เออ
อ่า ถ้าหนูไม่ยกมาเวลาพี่ใส่เกียร์ถอย พี่จะมองกล้องถอยหลังไม่เห็น
อา อา
กับกล้องสามร้อยหกสิบองศา มันจะตรงท้ายมันจะหายไป
อา อา ๆ
ทำให้เราต้องยกตัวนี้มาด้วย
อ๋อ มันเป็นแบบชุดของเขาเลยอะไรอะนะ
ใช่แล้วเพราะอย่างที่บอกค่ะ เรายังคงทุกอย่างไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม อ๋อ นี่ เอ ซี เปล่าครับ?
เอ ซี ไฟชา เอซี
อ๋อ
เฉยๆค่ะ สองร้อยยี่สิบโวลต์
อา อาๆ
ถ้าสมมติว่ามันจะเป็น อี วี มันก็จะอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง
อา
ใช่
แล้วถามนิดหนึ่งว่ามันสามารถใช้ วี ทู แอล ได้ไหม หรือว่ามัน มันต้องไปเสียบปลั๊กกับตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเดินระบบไฟ
เออเขาเดินระบบไฟมาแล้ว
มาอยู่แล้วอ๋อก็คือเพื่อน ๆ ไปเสียบตรงนั้นได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาตรงนี้
ใช่ ไม่ต้องมาตรงนี้ค่ะ
โอเค โอ้ ไฟทงไฟท้ายสวยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดให้ดูเต็ม
ได้เลยค่ะ
ๆ นิดนึง โอ้ โอ้ บานประตูก็เบา ๆ <laughs> โอเค
อันนี้คือชุดท้ายของเขาเลย
ครับผม
อันนี้เป็น option awning ด้านท้ายคือ
อือ ๆ
option
อ๋
ส่วนที่มองเลยขึ้นไปข้างบนมันจะมีกล้องตัวเล็กๆ
อ สำหรับกระจกมองหลัง
ใช่เป็นกล้อง
อา
real time ให้กับลูกค้า เพราะว่า
อยู่ตรงนู้นนะครับ
ใช่ เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า
อืม
ไม่ชินกับเพราะทุกคนเวลาขับรถมองมองกระจกอยู่แล้ว
อืม ถูกต้อง
ซ้ายขวาแล้วก็กระจกมองหลังใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ามันหายไปอันนึงก็เหมือนตาเราตาบอด
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ด้วย ด้วย sizing ของตัวรถอะ
อ่าใช่
เราไม่มีทางมองเห็นแน่นอน
ใช่เราก็เลยเสริมตัวนี้มาให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการขับขี่ค่ะ
อา ครับผม แต่พวกชุดบันไดหรือว่าตัว
ค่ะ อันเนี้ยมีมาหมดอยู่แล้ว
อือ ๆ
บันไดจะเป็นบันไดไฟฟ้าจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ในรถ
อ๋อ อา แต่ว่าที่จริงมันก็ก้าวขึ้นได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้ก็สามารถขึ้นได้ตามปกตินะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทุกครั้งที่เราจอดเราจำเป็นต้องเอาตัว
เอาขาค้ำยันลงเพราะว่าหนึ่งอะค่ะรถหนูอะ
อา อืม
มันถูกสร้างมาบนชัสซีหมายถึงว่าเราอะไม่ได้มีการตัดต่อชัสซีเราใช้ชัสซีของตัวรถ
อืม อ๋อของตัวรถเลยครับ
มันมีชัสซีแล้วเราก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชัสซีเทียมมันเป็นแพลตฟอร์มวางอยู่ค่ะแล้วเราอะใส่ขาค้ำยันให้เพราะว่าเราอะ
อือ ๆ อืม ครับผม อืม อ๋อ
รู้สึกว่ารถอะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการรับน้ำหนักเป็นเวลานานๆ
อา ๆ ครับผม
ถ้าสมมุติว่าพี่รู้แล้ว
อืม
อีกสักสามอาทิตย์พี่ไม่ได้มีแผนออกไปเที่ยวพี่เอาขาค้ำยันลง
อา อา
เพื่อให้ตัวขาค้ำยันอะช่วยแบกรับน้ำหนักแทนล้อรถหรือแทนช่วงล่างของรถ
ครับ อา ๆ ๆไม่งั้นมันจะโหลดเกินไป
ใช่เพื่อ ใช่ไม่งั้น
อา
ทำให้รถอะค่ะมีแบบสามารถใช้งานได้นานขึ้น
อืม อือ ๆ ๆ
ยืดเหมือนยืดอายุการใช้งานของตัวรถอะค่ะ
ครับ แต่อันนี้ก็คือเป็น Manual เนาะ
เป็น manual ค่ะแต่ถ้าลูกค้าบางคนรู้สึกว่าโอ้ยฉันขี้เกียจซื้อบล็อกเบอร์สิบเก้าเลยค่ะเสียบยิงปืดแต่ว่าตัวเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้ตัวบล็อกยิงมันถูกออกแบบมาตามจังหวะมือคนหมุน
อา โอเค <chuckles> อา เออ ๆ ๆ อา ดีกว่าเนาะอา
ใช่ใช่
โอเค ไป เราพาไปดูข้างในกัน
ได้ค่ะ
โอเค เชิญเลยครับ แนะนำได้เลย <chuckles>
ได้ค่ะ อย่างที่หนูบอกว่าน่ะตรงเนี้ยเป็นสวิตช์
อา อา
กดสามารถบันไดสไลด์ออกมาได้
อ๋อ
ส่วนตรงเนี้ยค่ะเป็นช่อง
ครับ
service สำหรับถ้าสมมุติว่ายางมันแตกหรืออะไร
อืม ๆ
อันเนี้ยเป็นช่องสำหรับขันยางอะไหล่ใต้ท้องรถลงมา
อ๋ออ๋อ มียางอะไหล่ด้วย
ใช่มีมี
เมื่อกี้ไม่ได้เห็น <chuckles> โอเค
บางคนแบบจะรู้สึกว่าอุ้ยรถคันใหญ่แล้วมียางอะไหล่ไหมมีค่ะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
อาๆ ครับผม อืม โอเค มา
ค่ะ
ว้าว ข้างในดิไซน์สวยจัง
เออขอบคุณค่ะ
เออ โอเค นี่ โอ้โฮงานเก็บคือละเอียดเนี๊ยบเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นตู้เก็บของอันนี้จะเป็นตู้ระบบไฟพี่ดึงได้เลย
อืม
อันนี้เป็นระบบไฟ
อ๋อ ครับผม
ทั้งหมด
อืม
เนี่ยอันนั้นจะเป็นหน้าจอโชว์แบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อา
หมายถึงว่าเขาก็จะบอกว่าตอนนี้กินไฟเท่าไหร่
อือ ๆ ๆ
สามารถใช้ไฟได้กี่ชั่วโมงเห็นไหมคะแปดชั่วโมงกับอีกยี่สิบหกนาที
ครับๆอืม
ใช่เขามีบอกหมดเลยค่ะ
โอ้โฮอย่างยาว
ใช่ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมไฟบอกว่า
โอเค อืม
เหมือนถ้าเราอ่ะไปเสียบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ข้างนอก
อืมอืม
มันจะบอกเลยว่าไฟตอนนี้ เอ ซี มันเข้ามาเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่แต่ตอนเนี้ยมันคือไฟ เอ ซี จากแบตเตอรี่ลิเธียม
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟต่างๆค่ะ
ครับผมอ๋อ
ส่วนอันนี้ที่หนูบอกว่าถ้าพี่เติมน้ำใช่ไหมคะ
อือ ๆ ๆ
เนี่ยเปิด main switch
ว้าว
อ่ะเนี่ยสามารถเช็คได้ตอนนี้น้ำเต็มค่ะ
อา ๆๆ
น้ำไม่มี
ครับ
ค่ะ
อืม แต่ดีนะทุกอย่างเนี่ยมัน มันมีเซ็นเซอร์ทุกอย่างบอกหมดเลย เราไม่ต้องไปนั่งดูให้มันแบบ
ใช่ถ้า ใช่ถ้าสมมุติว่าพี่จะใช้ห้องน้ำหรือใช้ก๊อกน้ำ
อืม อืม
ก็เปิดแค่ปั๊มอย่างเงี้ย
อา
ทุกอย่างก็สามารถทำงานได้อยู่ละส่วนอันนี้เขียนว่าเครื่องต้มน้ำเครื่องต้มน้ำตรงนี้หมายถึง
อืม อืม
boiler
อืม
ของเราอ่ะจะไม่ได้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อ
เครื่องทำน้ำอุ่นบ้านอ่ะวัตต์ต่ำสุดคือสามพันสอง
โอ้โฮ
แต่ของอันเนี้ยเป็นสำหรับใช้ในมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ
อา ว้าว
เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเหลืออยู่แค่ประมาณหกร้อยวัตต์
อา ๆ ๆ ๆ
มันถูกสร้างขึ้นมาใช้บนมอเตอร์โฮมหรือเรือยอชต์โดยเฉพาะเพราะฉะนั้น
อืม
การกินไฟในรถอ่ะมันก็จะน้อยลงทำให้แบตเตอรี่สามารถอยู่ได้นานขึ้น
อืม
อุปกรณ์ทั้งหมดภายในตัวรถอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแอร์ตัวนี้ก็ดีเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ไมโครเวฟก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน
อืม อืม ครับผม อ๋อ
ทำให้มันสามารถทำงานได้นานขึ้นค่ะ
อาๆ โอ้โฮ แต่ว่า คือขอชมการเก็บงานนะ จะเนี๊ยบไปไหนเนี่ย <laughs> เนี๊ยบมากนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็เนี่ยมีบนฝ้า
ไฟใช่ใช่
อะไรงี้เป็น แอล อีดี ทั้งหมดนะครับเพื่อ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการประหยัดไฟนั่นเองครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนแอร์ค่ะ
อา
มันก็จะมีสองระบบ
อืม
อันนี้เป็นแอร์ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์หมายความว่าพี่จอดรถ
ครับ
พี่เปิดระบบ
อืม
เปิดแอร์ตัวนี้ได้เลย สองร้อยยี่สิบ โวลต์แอร์เย็นฉ่ำ
ครับ
เก้าพันห้าร้อย
อาๆ
บี ที ยู
ครับผม
ส่วนอันนี้เป็นแอร์ไมโครบัส
อา
สำหรับเวลารถวิ่ง แอร์ข้างหน้าติด แอร์ข้างหลังก็ติดเหมือนกัน
อ๋อ หมายถึงแบบใช้ระบบของแอร์ตัวนี้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเปิดตรงนี้ให้มันอา
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยสามารถเป็นที่นั่งได้นั่งได้สองท่าน
ครับ
ทุกคนสงสัยว่ารถบ้านเวลารถวิ่ง
อืม อืม
ผู้โดยสารสามารถนั่งหลังได้ไหมของเราสามารถนั่งได้
อืม
เพราะว่าเรามีเข็มขัดนิรภัยให้
อา อ๋อ คือยังไม่ละทิ้งเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยลืมบอกไปว่าบริษัทหนูเป็นบริษัทผลิตรถมอเตอร์โฮมส่งออกญี่ปุ่น
อา
อย่างเข็มขัดอันเนี้ยก็เป็น standard เดียวกันกับที่เราทำส่งออกญี่ปุ่น
อ๋อ อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วลูกค้าก็จะชอบปรับตรงนี้เป็นที่นอนแล้วก็นอนยาวไปเลย
อ๋อ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโช้กใช่ไหมครับ
อันนี้มันสามารถปรับปรับเป็นที่นอนได้อย่างเงี้ยลุกขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อเป็น อา ๆๆ ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็ปรับเป็นที่นอนได้เอาอันนี้สองอันนี้ลงมาแล้วก็แกะโต๊ะลงมาแล้วเอาโต๊ะวาง
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็เบาะสองข้างประกบกัน
เข้าใจ
มันก็จะเท่ากับเตียงสามฟุต
อ๋อ ก็พูดง่าย ๆ มี ส ที่นอน สอง ตำแหน่งนั่นเองอา
ใช่อันนี้อันนี้เตียงสามฟุต
อา
ส่วนอันเนี้ยพอใส่เบาะตรงนี้ปุ๊บ
ครับ โอ้โฮ ห้า ฟุต <chuckles>
ประมาณห้าฟุตเกือบเกือบหกฟุตค่ะ
โอ้โฮ ใหญ่เหมือนกันนะตรงนี้
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ
อา
มันจะเป็น option เสริมให้กับลูกค้า
ครับ
ติดเป็นโซลาร์เซลล์เออติดเป็นซันรูฟ
อา
ซึ่งซันรูฟเนี่ยมันตั้งได้ประมาณ สี่สิบห้าองศา
อาๆๆ
ซึ่งสามารถคนสามารถทะลุขึ้นไปด้านบนได้หมายถึงว่าสามารถยืนได้เลยตรงเนี้ย
อ๋อ โอเค อ๋อ มัน อย่างงี้ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค เออเก็บละเอียดดีมากนะครับ
ใช่
จงจอที่วางแก้วน้ำมีตามปกติ เนี่ยเพื่อน ๆ ดูเห็นงานประกอบคือเนี๊ยบมากเลยนะ แล้วแทบจะแบบดูไม่ออกอะว่ามันเป็นการเกิดการ บิลด์ นะครับ มีช่องระบายเอย
อันเนี้ยมี อันเนี้ยเป็นช่องเก็บของสามารถเก็บของเก็บจานชามได้นิดหน่อย
อืม ครับ อา
ส่วนนี้เป็นตู้เย็นค่ะ domestic
อา
ทำความเย็นได้แช่ของไว้ใช่ค่ะ
แอล อี ดี ครับผม
ส่วนถัดมาก็จะเป็นไมโครเวฟ
ว้าว
ไมโครเวฟอันนี้ก็เป็นระบบพิเศษ
อือๆ
เป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน
อือ ๆ
ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือมันไร้จานหมุน
อา
ความหมายของไร้จานหมุนก็คือถ้ามันมีจานหมุนอะเวลารถมันวิ่งไปถนนมันไม่เรียบอะมันจะเสียงดังกอกแกกกอกแกกแกกแล้วมันก็จะรบกวนคนใช้งานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไร้จานหมุน
ครับ อือๆ ใช่ๆๆ ครับผม อา
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อ คือถ้าเพื่อน ๆ เข้ามาเนี่ย อาจจะมองว่า เฮ้ย ทำไมมิติตัวรถมันดู ดู ดูใช้งานทุกส่วนเลยแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ดู คือ คือถ้าเราเห็นในกล้องเนี่ย มันดูเหมือนไม่กว้างครับ แต่ของจริงกว้างในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เขาพยายามจัดสรรพื้นที่เนี่ยให้ได้ใช้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับ เท่าที่เราเห็นเนาะ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
ห้องน้ำใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ลองมาฝั่งนี้แล้วเปิดดูได้เลยค่ะ
โอเค ได้นะ ชวบ ว้าว
ห้องน้ำของเราอะค่ะสามารถอาบน้ำได้ถ่ายหนักเบาได้ค่ะ
อืม ครับ อืม นี่ชักโครกชักโครกมีตามปกตินะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ล้างมือ อ๋อ เป็นชิ้นเดียวกันเลยแบบนี้นะครับไฟห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
มีที่ดูดอากาศออก
แล้วข้างข้างบนจะมีพัดลมดูดอากาศ สามารถดูดอากาศเข้าแล้วก็ดูดอากาศออกได้ค่ะ
ครับ อา ว้าว ใช้สอยพื้นที่ได้อย่างคุ้มจริง ๆ <laughs> โอเค
ค่ะ
ได้ครับ ไปเราไปดูรุ่นที่เป็น อ่า
สองประต
สองประตูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ู
ก็น่าจะเป็นคันนี้เนาะ
ได้ค่ะ คันนี้ก็ได้ค่ะ
แต่ อืม แต่ที่จริงเขามีฟังก์ชันภายในเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันต้องมาพูดคุยกัน
สองประตูอ่ะมันจะมีเป็นเขาเรียกว่า motorhome รุ่นเบต้าผลิตบนรถ
อา
Ford Ranger เอส ดับเบิลยู บี
อืม
เอส ดับเบิลยู บี ในที่นี้หมายถึงว่า Short Wheelbase เป็นช่วงสั้น
อาๆ ครับ
ซึ่งตัวช่วงสั้นมันของ Ford อ่ะเป็นรุ่นเดียวที่เป็น coil spring
อืม
coil spring จากโรงงาน เพราะฉะนั้นคันนี้มันจะนุ่ม
อืม อ๋อ
รถกระบะทั่วๆไปที่เรารู้กันก็คือมันเป็นแหนบ แต่คันนี้มันจะเป็น
อืม
coil spring แล้วเราก็ใส่ตัว
อาๆๆ ๆ
monotube
อ๋อ
เพื่อปรับความนุ่มนวลได้เหมือนกัน
ยิ่ง ยิ่งนุ่มขึ้นไปกว่าเดิมนั่นเองครับ
ใช่อย่างตัว เอส ดับเบิลยู บี อะค่ะช่วงล่าง
ครับ
สมรรถนะ หรือว่าฟีเจอร์ข้างหน้า
อืม ครับ
จะเป็นของ Everest
อ๋อ
ซึ่ง แน่นอนคันนี้ไปได้แน่นอน เพราะมันเป็น bi-turbo auto สิบ
อืม
speed four wheel drive
อืม ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์กับคนที่มีไปไปกันแค่สองคนหรือว่ามีลูกเล็ก
อ๋อ อา อ๋อ เนี่ย บันดงบันไดเก็บของข้างบนมีหมด กล้องมองหลัง กโอ้โฮ
ใช่
กล้องถอย คือมีครบทุกอย่าง
อันเนี้ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยที่หนูบอกว่ามันเป็น อี วี ปลั๊ก
ครับผม อา นี่ไง เอ ซี ของเขานะครับ
ใช่ ไฟฟ้าชาร์จ
โอเค
อันนี้กล้องก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังกล้องถอย
ครับ อืม
อันนี้จากแบจากฟอร์ดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหรอ
ใช่เรา
โอ้โฮ
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อของแท้มันก็จะเข้ากับระบบไม่ได้
<laughs> อา ๆจริง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาของที่มันเข้ากับระบบได้
ๆอา ๆ
ส่วนอันบนก็เหมือนกันเป็นกล้อง real time อย่างที่พี่ดูอันเมื่อกี้อ่ะเหมือนกันเราชมด้านในได้เลยค่ะพี่ไปก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อ อาๆๆ โอเค ได้ครับอาโอเค เราจะพาเข้ามาดูข้างใน โอ้โฮ คันนี้ก็สวยนะ คือเราอยากให้เห็นภายในด้วยตาคุณเองอะ อยากให้มาลองคุยมาสัมผัสดูนะครับ เพราะว่ารายละเอียด detail คือ โอ้โฮ เนี้ยบมาก แล้วก็เขาจัดสรรพื้นที่ได้ เนี่ยพวกสวิตช์ควบคุมดูต่างๆได้ ปลั๊กเบิก ยู เอสบี Type
ปลั๊กของเราก็จะพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆว่า
อืม อืม
ของเราอะค่ะเป็นปลั๊กสำหรับใช้ในมอเตอร์โฮมหรือเรือยอชต์โดยเฉพาะก็คือมันจะเป็น
ครับ
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ยู
อืม
เอส บี Type A ยูเอส
อืม
บี Type C
เอ ซี
ซึ่งมันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
อาครับผมเนี่ยช่ององช่องแอร์ แอร์จากโซนด้านหน้า
ใช่ค่ะ
ปลั๊กด้านบนมีเผื่อแบบ ไม่อยากแย่งกันนะครับ มี มีที่นอน
ถึงเวลาเราตอนกลางคืนปลั๊กนี่คือสำคัญที่สุดเลยค่ะสำหรับผู้ใช้งาน
อืมๆ ใช่ๆๆอืม
อันนี้ก็จะมีช่องเก็บของ
อา อ๋อ ช่องเก็บของ
ทุกทุกอย่างมันจะแน่นนิดนึงเพราะว่าเราติดตัวแม่เหล็กไม่อยากให้เวลารถขับแล้วมันเกิดการสั่นสะเทือนเยอะ
อืม อา
ใช่ อันนั้นก็เตียงด้านบนอ่ะหนูขอโทษนะ
ครับได้ครับ
มันสไลด์ออกมาได้อีก
อ๋อ เพื่อเพิ่ม สเปซ โอ้ ส
เดี๋ยวได้อีกนะได้อีกนะ
สไลด์เยอะจัง ได้อีกนะ โอ้ <chuckles>
อ่าอันนี้เทียบเท่ากับเตียง king size หกฟุต
อาๆ ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ว้าว พวกช่องเชิ่งมีหมดนะ แต่ผมแบบ เออ เขาคิดได้ยังไงเนี่ย <laughs> อืม
ส่วนอันนี้ปรับออกมาเตียงสามฟุตครึ่ง
อืม ครับผม อ๋อ แต่ก็คือ เนี่ย เอามาพาดตรงกลางเนาะ
ระบบเดียวใช่เหมือนกันเลยค่ะ
อืม ตัวข้างล่างเป็นช่องระบายอากาศ
ช่องระบายอากาศเพราะว่าอันเนี้ยค่ะระบบไฟจะอยู่ใต้ที่นั่งทั้งสองอันเลย
ใช่ไหมครับ? อืม อื ม
อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของระบบอินเวอร์เตอร์ถ้าเราปิดระบบนี้ปุ๊บ
ครับ
ไฟทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในแบตเราไม่ถูกปล่อยออกมาการใช้งานเลย
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าพี่รู้ว่าแบบอุ้ยพี่ไม่ได้ใช้รถละสองสองสองอาทิตย์สามอาทิตย์พี่ก็ปิดระบบไปหมดเลย
อืม อืมๆทุกอย่าง
เพื่อที่จะให้มันไม่เกิดการ loss
อืม ๆๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เห็นเปล่า เขาก็ยังไม่พลาดครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นค่อนข้างซีเรียสเรื่องระบบความปลอดภัย
เออ ซีเรียสใช่ครับ โอ้ ถ้าบ้านเราไม่หรอก <laughs> นี่
<laughs> อย่างที่เห็นค่ะว่าภายในอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคันนู้นหรือคันเนี้ยสี
อา อืม
detail ข้างในจะต่างกันไม่ว่าจะเป็นสีเบาะเองหรือสีไม้เอง
อา อา
อย่างแบรนด์เราอะลูกค้าสามารถเลือกได้
อ๋อ
เพราะเราอะคำนึงถึงว่าบ้านแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ความต้องการของลูกค้าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหมายความว่าลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะได้ลายไม้เราก็จะมีคัดคัดมาให้ว่าแบบว่าแบบประมาณเนี้ยลูกค้านะ
อืม อืม วันนี้กำลังโอเคด้วยนะอา
ใช่แล้วก็ให้ลูกค้าลองดูอีกทีนึง แต่ถ้าลูกค้าแบบอุ้ยพี่เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยพี่ไม่อยากได้เบาะผ้าพี่ขอเป็นเบาะหนังได้ไหมอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ
ครับ อา อาก็เพิ่มบัดเจตไป
อ่าใช่ค่ะ
อะไรอย่างงั้นเนาะอา เนี่ยพวก อันนี้เป็นซิงก์ใช่ไหมครับ?
sink ค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นฟังก์ชันเนี่ยจะมี
ว้าว
sink ถ้าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งจะไม่มี sink
อ๋อ ก็นั่นแหละอยู่ที่เพื่อน
ใช่ ก็
ๆ Custom
ใช่ค่ะ
ว่าอยากได้แบบไหน
อย่างหน้าต่างทุกบานก็จะมีมุ้งลวดให้
อืม อา เผื่อแบบ บ บางคนไม่อยากเปิดแอร์อะ อยากได้ชิล
ใช่ก็มีม่านกันแดดเพิ่มเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอ่า
ๆ อาโอ้โฮ
อันนี้ก็จะมีห้องน้ำเหมือนกัน
ว้าว ก็ดิไซน์เหมือนกันนะครับ ทุกสิ่งอย่างพยายามทำให้มันเป็นภายใต้คอนเซปต์คล้าย ๆ กัน
คล้ายๆกันใช่ค่ะแต่ว่าเราอะคำนึงถึงพื้นที่การใช้งานของรถ
อา ใช่
มากที่สุดแล้วก็คงค่า standard
อืม
มาตรฐานไว้ให้ได้มากที่สุด
อืม เพราะว่าเข้ามาคันนี้นะ ต้องบอกว่าดูกว้างกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง อาจจะเป็นด้วยโทนสี อาจจะเป็นด้วยขนาดของตัวรถด้วยนะครับ
ใช่โทนสี
เพราะว่า อ่า อย่างคันเนี้ยเราสามารถเห็นการ connect ของคนทางด้านหน้าเนี่ย เรานั่งคุยกับเขาได้เลยนะครับ พวกจงพวกจอเนี่ย build ของบริษัทมาเลยนะครับ จอของ Ford พวงมาลัยของ Ford ระบบขับขี่
ของฟอร์ดหมดหมดเลย
ของ Ford หมดเลยเกียร์ของ Ford คือทุกอย่างเนี่ย
ทุกอย่างของ Ford อย่าง Ford คันเนี้ยค่ะมันจะเป็นความดีของมันคือมันเป็นเบรกไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะส่วนเนี้ยมันเป็น
ของ Ford หมดเลย อา ครับ
four wheel drive มีทั้ง four low แล้วก็ four high สามารถทำงานได้เหมือนเดิม
อืม Four High ครับ
ลูกค้าขับได้เลยค่ะลูกค้าหนูหนูบอกเก้าสิบร้อยลูกค้าหนูขับเป็นร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกันทุกคนแรกๆก็แบบอุ้ยกลัวประหยัดกลัวเปลืองน้ำมัน
อืม <laughs> กลัวอาๆประมาณ
หลังๆก็ขับแล้วเริ่มมันมือก็เหยียบกันสนุกสนาน
อา อา โอ้โฮ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมาก ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องราคากันอยากจะอา
ได้ค่ะ
ไป <chuckles> อึบ ก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้า Ford อยู่พอสมควรนะ แล้วผมถามนิดหนึ่งว่าในอนาคตเนี่ยจะมีแบบทำแบรนด์อื่นไหม หรือว่า อ่า
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะไม่มี
ยังเนาะ
plan ส่วนใหญ่จะเหมือนเราอะทำงานร่วมกับ Ford แล้ว
อืม
แต่ว่ามี Ford เป็นที่ปรึกษาในการผลิต
อืม
เราก็เลยมองว่าอาจจะยังคงเป็น Ford อยู่เรื่อยๆเพราะว่า Ford อะเขาก็มีกลุ่มตลาดกลุ่มหนึ่งที่ลูกค้ารู้สึกว่าเขาชอบ
อ๋อ
Ford
มั่นใจในรถของ
ใช
Ford นั่นเอ่งครับ
อย่าง Ford อะเรารู้สึกว่า
อืม
หนึ่งค่ะเครื่องยนต์เขาอะ
อืม
เขาไม่นับตามกำลังซีซีเขานับตามกำลังแรงม้าแล้วด้วยความที่มันเป็น
อืม อืม
bi-turbo อะ
โอ้โฮเหลือๆใช่
มันขับมันขับแบบไม่เหนื่อยอะ
ๆ เหลือ ๆ แน่นอน
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าพูดอวยฟอร์ดนะแต่มันหมายถึงว่าเราอะเป็นผู้ผลิตเราอะต้องมีการทดลองใช้งานรถคันนี้มาก่อน
อา อืม ถูกต้อง ครับ
เราก็รู้สึกว่าสมรรถนะมันดีกว่าแบรนด์อื่นๆ
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าฟอร์ดอะมันเคยมีเสียชื่อไปบ้างเรื่องฟังก์ชันหรือเรื่องเกียร์หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแต่ณปัจจุบันอะทุกอย่างมันโอเคมัน
อา ถูกต้อง
เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
อย่างถามว่าทุกคนถามว่าทำไมไม่เอาโตโยต้ามาทำทำไมไม่ทำมิตซูคือเราอะเคยลองแล้ว
อือ ๆ อืม
อย่างโตโยต้าหรือมิตซูอะราคามันถูกจริงที่มันเราสามารถทำราคาได้ต่ำ
อา ครับ
แต่เรารู้สึกว่าลูกค้าแบบเสียเงินแล้วอะมันก็ต้องนิดนึงอะ
อ๋อ อาให้สุดเนาะ
เออมันก็ต้องไปให้สุดมันทำให้ลูกค้าบางกลุ่มเขาก็เลยรู้สึกว่าฉันก็อยากได้แต่ฉันอะจับจับต้องมันไม่ได้แต่ว่าเราอะหนูอะเคยถึงขั้นซื้อรถมิตซู
อา ครับ อืม
หัวเดี่ยวนะสองประตูออโต้ four wheel ได้เหมือนกันมาลองขับเรารู้สึกว่ามันรถเปล่าๆอะสมรรถนะมันก็ยังไม่ค่อยดี
อืม อ๋อ ยังดูไม่ไม่มั่นใจขนาดนั้นอา
เหมือนเรารู้สึกว่า เราอะรู้สึกว่าเราต้องอาจจะต้องทำช่วงล่างเยอะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็แบบหลายๆคนขับแล้วทุกคนยังรู้สึกว่าไม่ชอบแต่พอเรามาเจอฟอร์ดอะ
อ๋อ ครับ อืม
เรารู้สึกว่ามันกลับตอบโจทย์ทุกคน
มั่นใจ เพราะว่านี่ก็แบบเปลี่ยนช่วงล่างนิดเดียวเอง เพิ่มปรับระดับนิดเดียวเองอา
ใช่ ใช่แล้วคืออยากจะบอกว่าทั้งหมดที่แจ้งมาว่าทั้งระบบช่วงล่างที่เราปรับมาให้
ครับ
เราไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะคะมันอยู่ใน
อ๋อ เหรอ
budget ที่ลูกค้าจ่ายให้เราอยู่แล้ว
อ๋อ ที่มันอยู่ใน Customize ในการทำรถคันหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวช่วงล่างเองระบบไฟแบตเตอรี่ลิเธียมเองเรามีค่ากลางให้หมดแล้วค่ะลูกค้าสามารถพูดคุยเพิ่มเติมได้ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นช่วงล่าง
อืม อ๋อ อืมๆ ครับ
เราเซ็ตเซตค่ากลางไปให้ลูกค้าแล้ว
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็อยากแต่งเพิ่มบอกว่าอ่าหนูมีซัพพลายเออร์ที่เขาทำช่วงล่างหนู
อา ครับ
พี่ไปหาเขาเลยเพราะเขาอะรู้ระบบช่วงล่างแล้วแล้วก็ระบบตัวรถเรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถดีไซน์มันออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
อือๆๆ โอเค มา เรามาพูดถึงเรื่องราคา
ได้ค่ะ
คร่าว ๆ แล้วกัน ไม่ ไม่ลงลึก เพราะว่ามันมีการ Custom แต่ละ แต่ละแบบ แต่ละอะไรเนาะครับ ถ้าอย่าง สี่ ประตูราคา สมมุติว่าเอาเป็นแบบชุดจัดเต็มเลยมี เอ ซี อา เป็นยังไง?
ถ้ามี เอ ซี อ่ะมันจะตกอยู่ประมาณสามล้านสาม
อืม สามล้านสาม
แต่ว่าเราจะบอกเป็นค่าเริ่มต้นให้ว่า
อืม
เริ่มต้นอยู่ที่สามล้านสอง
อืม
หมายถึงว่าสามล้านสองก็จะเป็นคล้ายๆทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่เห็นแค่มันจะไม่มีตัวซันรูฟโซลาร์เซลล์
อืม
awning ด้านท้ายกับเอ
ครับ
ซี Fast Charge
อืม
สามล้านสองแต่ถ้า
อืม
ลูกค้ามาจองในงานมอเตอร์โชว์
ครับ
หนึ่งแสนบาท
อืม
เราก็จะแถม awning ด้านท้ายให้
อ๋อ
เอ ซี Fast Charge
โอ้โฮ
แถมประกันชั้นหนึ่งมูลค่าประมาณแปดหมื่นกว่าบาทให้
โอ้โฮ อาๆ ๆๆอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วถ้าเป็นตัว
ถ้าเป็นสองคันนี้ซึ่งมันเป็นรุ่นเดียวกันแต่มันแค่คนละ type
ครับผม ครับ อา ๆ ๆ
อันนี้เริ่มต้นอยู่ที่สองล้านแปด
อา
ซึ่งความหมายของหนูว่าสองล้านแปดก็คือ full option แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าลูกค้าบางคนเขาอาจจะแต่งเพิ่ม
อืม อืม
อย่างคันนู้นอ่ะ มันสามารถติดชุดช่วงล่าง
อืม
ชุดลากจูงได้ บางคนอาจจะติดชุดลากจูงมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็ต้องซื้อ
อ๋อ อา
ก็ ก็ต้องเป็น option ไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางอย่างที่เราอ่ะ
อืม
คำว่า option ของเราอ่ะ
ครับ
หมายถึงว่าสิ่งนั้นอ่ะ ลูกค้าสักสิบคนอ่ะเลือกใช้กันแค่สามคนเราก็จะดึงอันนั้นอ่ะเป็น
อืม อา
option
ครับ
แต่ถ้าสักสิบคนแล้วอัน
ใช้ทุกคน <laughs> อาใช่
ใช้ไปสักแปดคนอ่ะ อันนั้นคือความจำเป็นแล้วแหละ
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่พร่ำเพรื่อ เราใส่ที่คนจำเป็นต้องใช้จริงๆ
ใช่ใช่เรารู้สึกว่าขายไปแล้วสิบคนสิบคน
นะครับ อืม
request สิ่งได้มาละแปดคน
อืม
แสดงว่าอันนั้นคือ
ครับ
standard แล้ว
อ๋อ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นราคาสองล้านแปดอะแทบจะเป็น
อืม
option ทั้งหมดแล้ว
แต่ก็อยากให้เพื่อน ๆ มาเห็นคันจริงนะ อยากให้มาลองถามเจ้าหน้าที่ อยากให้มาลองสัมผัสตัวจริงดูผมว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่สัมผัสแล้วแบบ
ได้
ว้าว เขาคิดได้ยังไง
ใช่แล้วเราอ่ะไม่ค่อยได้ทำแบบ online marketing หรืออะไรปกติลูกค้าจะเป็นแบบบอกปากต่อปาก
อา อา ๆ ๆ ๆ ครับ อา
ถ้าแบบใครสนใจก็สามารถมาดูได้ในงานมอเตอร์โชว์เลย
อืม ใช่ ฮอ ฮอสี่นะครับ แล้วก็ คือมันอาจจะเดินข้ามทางมาอีกนิดนึง ฮอนี้จะเป็นซูเปอร์คาร์กับ
ใช่
accessory แล้วก็ camping นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลมาก ๆเลยครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับไว้จะลองไปดูแบบลง
ขอบคุณนะคะ
detail ลึกกว่านี้อีกสักนิดนึงเผื่อเพื่อนๆ
ได้
อยากรู้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมไงวันนี้ขอบคุณครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ